เดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามัน ขาด มันเกิด การเสียดสีตรงไหน ไปได้ท่อ ให้มันขึ้นไปเท่ากัน โอเคครับเดี๋ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาซ่อมพัดลม นะครับมีปัญหา สาย เปิดปิดพัดลม ขาดนะครับขาด น่าจะ เกิดจากการ เสียดสีกับเหล็กด้านในในตัวพัดลมที่เกี่ยวกับตัวปิดเปิด โอเคครับเดี๋ยว ผมต้องถอดลงมาก่อนถอดปลั๊กถอดอะไรลงมา เดี๋ยวมาแก้ไขข้างล่างโอเคครับก็ ก่อนอื่นต้องถอด ฝานี้ออกก่อนกันนะครับ ฝาด้านหลังนะครับก็จะมีสกรู5ตัวนะครับ จะถอดออกก่อน สกรูเสร็จแล้วแล้วก็ ดึงฝาตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะเห็น ตรงที่เขา มัด เชือกนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ มันขาดนะ ก็เดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามัน ขาด มันเกิด การเสียดสีตรงไหนนะครับ มันจะเกิดการเสียดสีตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวเราต้องหา ท่อพลาสติกหรืออะไรสักอย่างนะครับมา ร้อย กันมันขาด นะ ถ้าเราใส่ไปอย่างนี้นะครับใช้ไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะขาด นะเดี๋ยวจะลอง สาธิตดูก่อนนะครับว่า มัน เดี๋ยวแกะตัวนี้ออกก่อนความยาวของเชือกแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่า มันน่าจะเสียดสีบริเวณนี้แหละนะ เดี๋ยวจะลองมัดดู ก่อน นี่ครับ เราดึง ตรงอื่นไม่มีโดนครับจะโดนตรงนี้ เดี๋ยวผมไปหา ท่อ พลาสติกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาลองบริเวณนี้ นะครับไม่ให้มันเสียโอเคนะครับผม ไปได้ท่อ เป็นท่อยางนะครับท่อลม ของไอตัว สูบจักรยานนะครับไม่ได้ใช้ ผมจะเอามาลองใส่ดูนะครับ มันจะยัดได้พอดีนะครับ ยัดได้พอดีเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้มัน เลยขึ้นมานิดนึงนะครับ จะตัด สักประมาณเซนหนึ่งครับก็ตัดมาประมาณเซนหนึ่ง นะครับ ก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปตรงรูของรูร้อยเชือก นะบริเวณนี้เนาะ นี่นะครับ ยัดเข้าไป จะยัดยากหน่อยนะครับ ก็ให้มันสูงสักประมาณนี้ ก็ใส่ทั้งสองด้านนะครับด้านนี้ด้วย ด้านนี้เดี๋ยว แก้ทางนี้ นี้จะใส่ทางนี้ไปนะครับ แกะปมที่เขามัดตัวที่ จับดึง แล้วแกะปมที่มันใส่กับ กันตัวกระตุก หลุดนะ เอาตัว ที่จับ ออกนะครับแล้วเราก็เอายางใส่เข้าไป ด้านนี้มันเป็นที่ตัวสายเฉยๆนะมันเลยไม่ขาด แต่เราก็ใส่ไว้นะเพื่อป้องกัน ใส่ไว้ประมาณนี้ส่วนอีก ด้านนี้ เดี๋ยวไอตัว อันนี้เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม นะครับใส่ไปเหมือนเดิม ตัวด้ามจับดึง ใส่ไปเหมือนเดิม แล้วก็มัด ปมไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านที่ขาด ตัวนี้ต้อง ใช้ไฟแช็ก ลนหน่อยนะครับ ลนบริเวณที่มันเป็นขุย แล้วก็ตัดออกเลยส่วนที่มันรูดออก อันอาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกเราใช้ปิดเปิดเฉยๆนะครับ ร้อยเข้ามาก็ไปมัด ไว้เหมือนเดิมนะครับ ปมอะไรก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดเฉยๆเงินตายก็ได้นะครับ ก็ลองดึงดู โอเคนะครับ เสร็จแล้ว สำหรับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ใส่ฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิมใส่ฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับตัวนี้ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวที่มีพลาสติก ต้องเอาไว้ด้านล่างนะเพราะว่ามันจะยันกับ ฝาผนัง มี2ตัว ข้างบน อีก3ตัวนะครับ ขันให้แน่นนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ก็ไปติดที่ฝาผนังมันโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะลองเปิดดู
เขาบอกว่าถ้ามันกินไม่ถูกมันแต่ว่าน้ำต้องกินสาม
แต่ทีนี้ ถ้าเรามองอย่างนี้มันไม่สวยใช่ไหมครับเพราะว่าไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่ยากนะครับเราก็ เลื่อนไอ้ตัวนี้ขึ้นไป เลื่อนตัวนี้ไปแล้วก็ มัดไว้หรือว่าตัดออกก็ได้นะครับให้มันขึ้นไปเท่ากัน โอเคครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะแล้วก็
ให้ดูนะครับ
เอา ก็กะให้มันเท่ากันเนาะ
ให้ไปเลย
กะ แล้วก็มัด ปุ่ม ไปดูถ้ายังไม่เท่ากัน ก็เลื่อนขึ้นไป อันนี้ ใกล้เคียงแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ จะตัดออกก็ได้นะครับ ตัดออกก็ได้ หรือไม่ตัดก็ได้แต่ว่าอย่างนี้ก็โอเคไม่เป็นไร นะ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ่อมสาย ดึงพัดลมผนังที่ขาดนะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ